สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็มาพบกัน อีกเช่นเคยครับกับ channel บุญเหลือรีวิวครับ วันนี้มาบรรยากาศภายนอกนะครับ นะฮะด้านหลังตรงนี้นะเป็นกระท่อมนะครับ กระท่อมที่ผมนะหลังบ้านนะฮะด้านซ้ายมือผมนี่ก็เป็นบ้านนะฮะตอนนี้เป็นด้านหลังออกมานี่มีบริเวณพื้นที่นะฮะบริเวณพื้นที่บ้างผมก็เลยมาทำ เป็นที่พักนะฮะ ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะฮะในส่วนของกระท่อมนะก็ใช้วัสดุเหลือใช้ นะจากการทำบ้านนะครับ ก็มา ทำให้ มันเป็นที่พักนะชั่วคราว นะครับ ก็กันลมกันฝนได้บ้างนะฮะแต่ว่าถ้าตกแรงๆ ฝนแรงๆลมแรงๆมันก็สาดเหมือนกันนะฮะ แต่เอาช่วงเวลานี้ผมก็มา พูดคุยกับ เพื่อนนะฮะทุกๆท่านนะครับ ภายนอกบ้านนะครับ ก็ คุยกันไปนะฮะตามภาษาของเรานะฮะที่เราเคย คุยกันอยู่ตลอดนะในแต่ละวันนะครับ ผมก็ได้ วันนี้ก็ผมได้ ดูในรายการหนึ่งนะเพื่อนๆนะฮะ ท่านผู้ชมครับ เป็นรายการของช่องดังช่องหนึ่งเขามาออกรายการ ซึ่งมีอาจารย์เบียร์ นะ มาร่วมรายการด้วย แล้วก็มีปู่มหามุนีเนาะ นะฮะท่านก็มีชื่อเสียงนะ ใน โลกออนไลน์เหมือนกันนะฮะแล้วก็อีกท่านหนึ่งคือ คุณหนึ่งนครนะครับ ก็หน้าตาเขาหล่อนะ ฮะหล่อแล้วก็เป็น ลักษณะคล้ายลูกครึ่งนะฮะ เหมือนฝรั่งนะลูกครึ่งเนาะแต่เขาก็หล่อนะเขาก็พูดดีนะมีเหตุมีผล นะฮะผมก็ได้นั่ง ชมนะชมแล้วก็ผมก็ได้หยิบยกเอาประเด็น หลายๆอย่างนะครับที่พูดคุยกันอยู่นะครับ ซึ่งทางฝั่งอาจารย์เบียร์เองนะ ก็ยังพูดอยู่ในเรื่องของ สิ่งที่อาจารย์เบียร์เขาสอนนะฮะ สอนก็ได้หลักสัจจะความจริงจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละนะท่านก็เอามา ยืนยันนะฮะ มาอ้างอิงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ไม่เสื่อมคลายเลยนะฮะท่านก็ถือว่าเป็นทองแท้นะฮะ เป็นใครว่าสอนธรรมแท้นะฮะ แล้วก็ อีกฝั่งหนึ่งก็คือท่านปู่มหามุนีนะครับ ปู่ฤาษีมหามุนีท่านเลยเรียกอย่างนั้นนะ ฮะผมก็เรียกว่าปู่มหามุนีก็แล้วกันเนาะ นะโดยความเชื่อของปู่มหามุนีท่านก็เชื่อในเรื่องของ ศักดิ์เสกเลขยันต์อะไรพวกนี้อยู่นะ ซึ่งก็ได้ยืนยันอยู่ว่าก็เป็นความเชื่อนะ ความเชื่อนะท่านก็ยืนยันนะว่าเป็นความเชื่อเหมือนกัน แต่ว่าความเชื่อเหล่านี้นะ ฮะ ปู่มหามุนีก็บอกว่ามันกลับกลายนะคือมันกลายพันธุ์ว่างั้นเถอะนะฮะ สมัยก่อนเขาทำแบบจริงๆจังๆนะทำแบบแล้ว มันไม่มีอะไรมาเจือปนนะฮะ แต่สมัยนี้เป็นไงสมัยนี้ ปู่มหามุนีว่าการสักเนี่ยนะ แล้วก็ท่องคาถา นะ อะไรต่างๆลงไปให้เกิดความขลังเนี่ยนะมันมาเพิ่มเติมเข้าไปในช่วงหลัง นะซึ่งผมก็เห็นด้วยอยู่นะ และปู่มหามุนีก็ยังบอกว่า สมัยก่อนนะเรื่องเหล่านี้นะมันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนที่จะมีศาสนาด้วยซ้ำ อันนี้ก็จริงนะฮะ จริงนะท่านปู่มหามุนีพูดเพราะว่า ก่อนจะเกิดศาสนานั่นนะ สิ่งเหล่านี้มันอยู่นะฮะ มีอยู่เพราะว่ามนุษย์เราเนี่ย นะ พึ่งพาธรรมชาติถูกไหมฮะ นะแล้วก็ ต้องอยู่กับเรื่องของธรรมชาติดินฟ้าอากาศ ดินน้ำลมไฟคือธาตุทั้งสี่ ทีนี้เมื่อ คนเราแต่ก่อนมันไม่มีความรู้นะมันไม่ได้ค้นพบอะไรต่างๆนะฮะ มันก็ทำให้ ความเชื่อเหล่านี้มันเป็นความเชื่อที่อยู่กับธรรมชาติ นะฝนตกฟ้าร้อง นะฮะ ฝนตกฟ้าร้องนะก็ต้องกลัวไว้ก่อนใช่ไหมฮะสมัยก่อนไม่มีอะไรปกป้อง นะรักษาได้นะพวกเราได้เราก็ต้องกลัว นะฮะฝนตกฟ้าร้องภูเขาถล่มดินทลายนะน้ำไหล น้ำท่วมอะไรแบบนี้ต้องพึ่งธรรมชาตินะฮะต้องอ้อนวอนต้องขอ นะคิดว่า จะให้รอดพ้นภัยเหล่านี้นะ เพราะว่าไม่ทราบว่า ธรรมชาติจะมาเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังเป็นอยู่แล้วก็ในเรื่องของการเสก นะให้ อยู่ยงคงกระพันเสก หนังสัตว์นะเข้าท้องอะไรพวกนี้มันมี ความเชื่อเหล่านั้นมันมาแปรเปลี่ยนไปนะมาเป็นการทำให้เกิด เป็นอาชีพเพื่อที่จะหารายได้นะแต่สมัยก่อนนะเขาก็ ผมก็เคยเห็นนะฮะสมัยก่อนเขาก็ทำเขาไม่ได้ทำเพื่อเป็นอาชีพ แต่ทำเพื่อปัดเป่ารังควานซะมากกว่านะครับ นะเพราะให้ความกลัวเหล่านั้นหายไป นะแต่โลกมนุษย์มันมีอยู่แบบนี้อยู่นะครับ ทีนี้ทางอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความเชื่อนะ แต่ผมเห็นด้วย 100% ความเชื่อที่เกิดขึ้นนะมันอาจจะมีมาก่อนก็ตามนะแต่ว่ามันไม่ถูกเสมอไป นะความเชื่อเหล่านี้นะครับมันไม่ถูกเสมอไปนะตั้งแต่ปู่พ่อย่าตายายเราเชื่อมา มันไม่ถูก นะฮะ เสมอไปนะ บางอันก็ถูก แต่เราก็ควรอนุรักษ์ไว้บ้างนะฮะ แต่ถ้ามันผิด นะเราก็ ควรจะ ลบล้างคือหมายความว่า ควรจะยกเลิกหรือ ไม่ต้องไปเชื่อ นะฮะถ้ามันพิสูจน์ได้นะเพราะปัจจุบันนี้มันหลายสิ่งหลายอย่างมันพิสูจน์กันด้วย เรื่องของวิทยาศาสตร์ใช่ไหมฮะ และทางของคุณหนึ่งนครเนี่ยก็บอกว่า สิ่งที่ปู่มหามุนีเชื่อในเรื่องสักเสกเลขยันเสกหนังควายเข้าท้องอะไรพวกนี้มันเป็นความเชื่อ เพียงความเชื่อเป็นแค่บางกลุ่มอันนี้ผมเห็นด้วย เพราะว่าสมัยที่ผมเป็นเด็กนะฮะผมก็ เห็นคนเฒ่าคนแก่เราเนี่ย มีความเชื่อเหล่านี้มาตั้งแต่โบราณโบราณกันแล้ว มันไม่หายไปจากโลกนี้หรอกครับนะเพราะเราอยู่กับธรรมชาติ แต่มาช่วงการพัฒนาการตอนหลังมาเนี่ยนะครับมันก็เกิดการความเชื่อที่พัฒนาการแล้วก็มีความรู้ แล้วก็โดยมีศาสนานะเข้ามานะในช่วงหลังเนี่ยนะ ความเชื่อเหล่านี้มันบางส่วนมันก็หายไปแต่ก็มีบางกลุ่มนะ ที่ยังเชื่ออยู่สิ่งเหล่านี้นะแต่ปัจจุบันมานี่ก็นำความเชื่อเหล่านี้มาหากิน นะมาหากินมาสร้างอาชีพตัวเองนะเรียกว่ามิจฉาทิฏฐินะครับ กันขึ้นนะครับ ทางมหามุนี ก็พูดในเชิงนี้แหละฮะเพื่อที่จะ ยอมรับว่าโลกของเราเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่ปู่มหามุนีก็ยัง บอกนะครับว่าในช่วงหลังมานี้นะพัฒนาการความเชื่อนะ ของปู่มหามุนีนะฟังตามที่ปู่เขาพูดนะ แต่เปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนไปเมื่อได้มาพบปะแล้วก็พูดคุยอาจารย์เบียร์ บ่อยๆครั้งเนี่ยนะครับ คงจะเกิดการเรียนรู้เนาะพัฒนานะ เห็นบอกว่ามี การพัฒนา ให้เกิดการ อยู่ในเรื่องของพระพุทธศาสนาเนี่ยก็ ตั้งสำนัก นะเป็นสำนักในการปฏิบัติธรรมด้วยนะฮะ ก็แสดงว่านะ เริ่มเห็นแล้วนะครับว่า แบบเดิมๆนะมัน ที่มีเชื่อมาแต่ หนหลังนะในเรื่องของความเชื่อที่ผิดๆเหล่านี้มันก็เริ่มที่จะ ถูกตีแผ่นะฮะ มากขึ้นเพราะว่าสัจจะความจริงนะฮะและกระแสของ อาจารย์เบียร์นะฮะมันก็ ร้อนแรงนะฮะและก็คนตีแผ่ได้เห็นมากขึ้น คือสังคมยอมรับจริงๆแหละในช่วงนี้นะครับยอมรับในเรื่องนี้จริงๆนะครับ ครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่มาพูดคุยกันนะผมก็เห็นดีด้วยนะเรื่องนี้นะครับ พูดคุยกัน นะว่า วิพากษ์กันแบบนี้ นะ มันเกิดประโยชน์นะเกิดประโยชน์ คือถ้ามองในแง่ของ คุณหนึ่งนครท่านก็ว่า ความเชื่อเหล่านี้นะในศาสนาต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะ นะฮะต่างประเทศเนี่ย มันไม่มีแล้วนะฮะไม่มี นะฮะแต่ทำไมถึงว่าศาสนาพุทธเราถึง มีสิ่งเหล่านี้อยู่ นะฮะสิ่งเหล่านี้อยู่นะครับ ก็คือแอบแฝงนะ เข้ามาทำร่วมกับ ศาสนานะศาสนาพุทธของเรานะครับอยู่ นะก็ ถ้าตาม การ ความคิดเห็นของผมนะ ไม่ว่าจะเป็นของศาสนาอื่นนะครับ ของอิสลามนะ ของคริสต์อะไรแบบนี้นะครับ เขาไม่มีแบบนี้นะ ในเรื่องความเชื่ออื่น เขาจะยึดมั่นในความเชื่อของศาสนาของเขาจริงๆนะครับ ก็ถือว่าศาสนาเขาก็สอนเนาะ พุทธคริสต์อิสลามก็สอนในเรื่องเหล่านี้เหมือนกันนะ ว่าความเชื่อที่ผิดๆสมัยโบราณมันไม่ถูกเสมอไป มันอาจจะผิดก็ได้ เราก็ต้องเปลี่ยนแปลงในหลักความเชื่ออย่างของคริสต์เนี่ยเราเนี่ยที่เห็นอยู่นะ หลักข้อเชื่อของเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่ามีเพียงข้อเดียวเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดก็คือ จงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง น่าเนี่ยคือเป็นข้อเชื่อของเขาเลยนะครับ เป็นหัวใจของเขา อย่างของพุทธของเราก็คือ ศีลสมาธิปัญญาใช่ไหมฮะ เป็นข้อเชื่อนะ ศีลนะฮะ ประพฤติตามศีลนะครับนะฮะ ศีลคือปกตินะ สมาธินะ มีสมาธิมีสตินะ แล้วก็ใช้ปัญญานะ มีอยู่สามตัวเป็นเขาเรียกว่าหัวใจของพุทธศาสนาเลยนะครับ ครับ วันนี้ก็พูดคุยกันเพียงแค่นี้นะฮะ เพราะว่าก็ได้หยิบยกเอาประเด็นบางอย่างที่เขาพูดคุยกันมาวิพากษ์กันนะ มาเสริมนะ เพิ่มเติมเข้าไปแค่นั้นเอง ขอบคุณครับนะ ทุกๆท่านที่ชมคลิปจนจบครับ พบกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ